สภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย จัดงานมอบรางวัลแห่งความสำเร็จธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ เอส โอ สองพันยี่สิบสาม เพื่อมอบให้แก่สินค้า ธุรกิจอุตสาหกรรม ที่มีการพัฒนาระบบคุณภาพและการบริการ รวมทั้งบริหารงานในเชิงพาณิชย์ จนประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ภายใต้มาตรฐาน เอส โอ โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์ โอรสในพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าดรุณวัยวัฒน์ ปนัดดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงษ์ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าว และสำหรับนักธุรกิจนักบริหารเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์ต่างๆ ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก และพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าว คือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวกายน้องใหม่สุดปังแบรนด์ CHOMPRAI ของ ซี อี โอ สาวไฟแรง คุณนิชาภาพีรดาพัฒน์นั่นเอง
อ่าจากลูกค้านะคะส่วนใหญ่ก็จะตอบชัดเจนเลยค่ะว่ามันเห็นผลได้ดีกว่าทุกๆผลิตภัณฑ์ที่มีในตอนนี้เนื่องจากว่าเราก็ทำมาแบบให้ทุกคนน่ะรู้สึกว่ามันจะต้องเห็นผลได้จริงๆนะคะแล้วก็เอ่อใช้งานง่ายเนื่องจากว่าเราไม่ต้องฟอกไว้นานเราเพียงแต่เอ่อผลิตภัณฑ์ของเราค่อนข้างเข้มข้นดังนั้นก็เลยฟอกไว้ในช่วงเวลาที่ค่อนข้างสั้นนะคะไม่เกินหนึ่งนาทีเราก็สามารถอาบน้ำได้ตามปกติเลย เอ่อในอนาคตนะคะเราก็จะดูทั้งเรื่องของเอ่อแชมพูแล้วก็โลชั่นนะคะแล้วก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เข้ามา support ในด้านนี้หรือใกล้เคียงกันน่ะค่ะเพื่อให้ครบวงจรมากขึ้น
การตลาดของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นนำเข้าส่งออกหรือว่าการรับตัวแทนค่ะ
ค่ะการตลาดตอนนี้ของเรานะคะก็เน้นออนไลน์อยู่แล้วก็เรากำลังเอ่อติดต่อในเกี่ยวกับพวก shop ต่างๆไม่ว่าจะเป็น EVEANDBOY หรือว่าเอ่อ shop ที่เป็นตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะแล้วก็เราก็มี connection ที่ในการเอ่อลง shop ที่ต่างประเทศไว้ค่ะใช่ค่ะตอนนี้เราก็จะมีวางแผนไว้ประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเอ่อมาเลเซียแล้วก็จีนน่ะค่ะค่ะ เราก็จะมีเอ่อทางเฟซบุ๊กนะคะแล้วก็ ไลน์ แอดต่างๆอะค่ะแล้วก็จะมีเอ่อใน TikTok Lazada Shopee นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเอ่อลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหานะคะในเรื่องของสิวที่ผิวกายที่หลังที่หน้าอกแล้วไม่มั่นใจนะคะลองเปิดใจลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูค่ะแล้วคุณจะรู้เลยว่ามันแตกต่างจริงๆแล้วคุณจะเห็นผลได้ชัดเจนและรวดเร็วมากจริงๆค่ะ